สวัสดีค่ะเจอกันกับกุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้กุ้งก็มารีวิวนี่เลยค่ะ กระเป๋า Balenciaga นะคะ ใบนี้ก็จะเป็นไซส์ XS นะคะ ก็คือก่อนอันนี้ทำไซส์ S ไว้แล้วนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าใบนี้จะต่างกับใบไซส์ S ตรงที่จะมีสายยาวมาให้เราด้วยเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งสายยาวสามารถถอดออกจากกันได้เนาะเดี๋ยวไปดูหน้าตากันก่อนเลย ด้านหน้านะคะก็จะเป็นแบบนี้จะมีสแตมป์คำว่า Balenciaga ไว้นะคะ ด้านข้างกระเป๋าก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหลังแล้วก็ก้นกระเป๋า ส่วนปากของกระเป๋านะคะ อย่างที่บอกว่าก็จะเป็นกระเป๋าที่ไม่ได้มีซิปหรือไม่ได้มีแม่เหล็กนะคะ แบบปิดกระเป๋าไม่ได้มีเลยค่ะ เป็นกระเป๋าแบบทรงเปิดๆแบบนี้เลยนะคะมาถึงตัวไซส์กันนิดนึง ไซส์ของกระเป๋านะคะจะวัดตรงฐานนะคะ จากซ้ายถึงขวาด้านนี้จะอยู่ที่ 9.8 นิ้วนะคะ ส่วนความสูงนะคะจากบนลงล่างนะคะ จะอยู่ที่ 10.6 นิ้วค่ะ ความหนาของกระเป๋านะคะ ก็คือจากด้านซ้ายถึงด้านขวาตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่ 4.9 นิ้วนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามาพร้อมสายยาวแบบนี้ซึ่งสายยาวนะคะเขาสามารถปรับระดับได้นะคะ ความยาวของสายยาวสุดที่สามารถปรับได้ก็คือ 20.08 นิ้วนะคะ ก็ให้ดูเนี่ยค่ะ จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 โอ้7 รูเลยนะคะ ที่สามารถแบบปรับได้ ตัวกระเป๋านะคะจะเป็นหนังคาฟ 100% เลยค่ะ เพราะฉะนั้นจะให้ความนุ่มละมุนมือละมุนละไมนะคะ แบบนุ่มแบบนิ่มมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีตัวใบลูกมาให้นะคะ แล้วก็จะมีกระจกมาให้อีกหนึ่งอันนะคะ เดี๋ยวกุ้งวัดใบลูกให้นะคะ เพราะว่าทางเว็บไซต์ Official นะคะ ไม่ได้บอกขนาดเดี๋ยวกุ้งวัดให้ละกัน ใบลูกนะคะ ก็จะอยู่ที่ซ้ายถึงขวาด้านนี้นะคะ 9 นิ้ว เดี๋ยวมาวัดความสูง ความสูงอยู่ที่ 6.5 นะคะ โดยประมาณนะคะ ก็คือใบลูกก็คือใหญ่พอสมควรเลย ซ้ายถึงขวา 9 นิ้ว ความสูงบนถึงล่างอยู่ที่ 6.5 โดยประมาณนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะวัดอันนี้ให้นะคะ ความสูงของสายนะคะ ความสูงของสายกระเป๋านะคะ ก็คือจากบนถึงล่างนะคะ อยู่ที่ 9 นิ้ว ซึ่งเท่ากับตัวไซส์ S เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสะพายให้ดูเนาะ เห็นไหมถ้าสะพายแบบนี้ก็สะพายได้ ใครจะเอาไปสะพายขึ้นไหล่ก็สามารถขึ้นได้นะคะ แล้วก็เหมือนกันอีกหนึ่งอย่างนะคะ คือกระเป๋าว่ากุ้งคิดว่ากลับด้านได้นะคะ เพราะว่าด้วยดีไซน์ด้วยทรงอะค่ะ เหมือนกันเลยเห็นไหมคะ ด้านในทุกคนมันจะเป็นเหมือนเย็บแบบเย็บตีตะเข็บไว้ด้านใน แล้วก็ด้านในก็จะมีป้ายที่สแตมป์ไว้ว่า Balenciaga เป็นชื่อแบรนด์เขาอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าใส่อะไรได้บ้าง แน่นอนนะคะ iPad ของเราใส่ได้นะคะ ใส่ได้มีพื้นที่แบบเหลืออีกเยอะเลยนะคะ คิดว่าใส่ iPad ใหญ่ก็น่าจะใส่ได้นะคะ หมายถึงว่าตัว iPad ที่แบบไซส์ใหญ่สุดเลยนะคะ มีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูใบเล็กกันบ้างนะคะ ว่าใบเล็กใส่อะไร ได้บ้างนะคะใหญ่ขนาดนี้โทรศัพท์ได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะใส่ได้โทรศัพท์คือใส่แบบมีพื้นที่เหลือๆอีกเยอะนะคะใครจะเอาแบบใบเล็กไว้ใส่ book bank ไปธนาคารอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าจะเอาใบเล็กใบลูกเนี่ยค่ะไปใส่กระเป๋าตังค์ใบยาวคิดว่าใส่ไม่ได้นะคะนี่เทียบให้ดูเทียบเหมือนเทียบได้แต่มันลงไม่ได้ใบยาวไม่ได้แต่คิดว่าใบกลางกับใบสั้นนะไม่น่าจะมีปัญหาเดี๋ยวลองใบสั้นให้ใบสั้นนะไม่มีปัญหาอยู่แล้วใส่ได้นะคะเดี๋ยวกุ้งลองนะคะกระเป๋าใบลูกใส่ iPad mini ได้ไหมเทียบเหมือนจะดูแบบเอ้ยเหมือนได้อยู่นะใส่ไม่ได้ทุกคนคือมันติดซิปมันก็เลยใส่ไม่ได้นะคะเพราะว่าตัวด้านบนของตัวซิปอาจจะกินพื้นที่กระเป๋าไปเยอะนิดนึงแต่ถ้าเทียบกันแบบเอามาเทียบกันอย่างเงี้ยคือมันเหมือนใส่ได้เนาะแต่มันไม่ลงเพราะว่าติดตรงซิปหรือว่ากุ้งอาจจัดไม่ดีก็ไม่แน่ใจเนาะลองไปใส่กันดูละกันนะคะคือถ้าเทียบอย่างเงี้ยคือแบบมันใส่ได้เลยแหละคือกุ้งมองว่าแบบรุ่นนี้คุ้มมากเลยอ่ะได้ตั้งแบบ3อย่างอ่ะแล้วก็กระเป๋าใบนี้ก็ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะสะพายข้างให้ดูนี่นะคะทุกคนนี่จะเป็นสะพาย crossbody ที่สายสั้นสุดจะตัวกุ้งกับเทียบกับตัวกุ้งนะคะก็จะอยู่ประมาณนี้แต่ถ้าเป็นสะพายข้างนี่นะคะที่เป็นสายสั้นสุดตัวกุ้งก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะกุ้งสูง160เซนนะคะทุกคนก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะคือตัวสายอะค่ะปรับหลายๆระดับคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะคะสำหรับสะพายข้างหรือสะพาย crossbody นะคะให้กุ้งเลือกเนาะระหว่างแบบไซส์3ไซส์เนี่ยค่ะคือถ้าแบบเป็นคนเน้นใส่ของหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบใส่ของเยอะด้วยความที่ไซส์ S อะค่ะเป็นใบใหญ่เนาะเขาก็ไม่ได้ทำสายยาวมาให้เพราะว่าไซส์ใหญ่ส่วนใหญ่ก็ถือกันมากกว่าอยู่แล้วนะแล้วก็ไซส์นี้ก็แบบใช้ในชีวิตที่แบบเอ้ยเหมือนใส่อุปกรณ์ได้แบบใส่ iPad ได้ใส่อะไรได้ไซส์นี้ก็ตอบโจทย์นะคะใครใช้ไซส์ไหนอยู่ใช้แล้วเป็นยังไงชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กุ้งด้วยนะคะกุ้งจะได้มีกำลังใจ ในการทำคลิปให้ทุกๆคนดูต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ